ไปแล้วนะแม่
ไปเถอะอย่าเที่ยวลีลา
มีเกาะอยู่แห่งหนึ่ง ที่ชุมชนพร้อมใจกันไม่ให้รถขึ้นเกาะ จะมีก็แค่จักรยานกับเรือ
My name is Madam. Welcome to this island. ยินดีต้อนรับ We don't use plastic bag. เก็บก็เก็บ You know. เข้าใจไหม
ที่นี่ปลาชุมยิ่งกว่ายุงซะอีก เพราะเขาจมเรือที่หมดสภาพให้ไปเป็นปะการังเทียม
ตื่นเต้นอะไรนี่สงสัยบานมาเลย เก็บไม่ได้เป็นของธรรมชาติ
ไม่ปลื้อทนนิดทนนิด
好疼好疼！
ค่อยๆ
不
ใส่ที่ใส่ที่
这个谢谢，谢谢。哎，好好不疼哎。
เมืองไทยนะ ถ้าไม่มีธรรมชาติ ขาดหาดทรายขาวๆทะเลใสๆ หรือขาดคนไทยไป มันก็ไม่ใช่เมืองไทย
อันนั้นไม่ได้ อันนี้ได้ ให้ ให้
给你。嗨。
ขอบคุณครับ
ร่วมกันทำให้เมืองไทยเป็นที่หลงรัก ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี ห้าสิบห้า ปี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย